สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เก้า เดือนหนึ่งปีหกสี่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้า ก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม สินค้านี้สิจัดส่งใน รอบเสาร์วันจันทร์ที่สิบครับผมทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาส มารีวิวให้ลูกค้าที่สั่งเขามา ได้เบิ่งรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผมเนี่ยสำหรับ จุดดักนกกวักก็ที่จัดส่งวันที่สิบนี่สี่ชุดครับผม จัดส่งสี่ชุด อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องาน ก่อนจัดส่งกันเลยครับผม นี่ฮะ อันดับแรกอะ เนี่ย นี่เป็นรายละเอียดหุ่นยางนกกวักครับผมเป็นทรงยื่นห้องอาปากครับผม อ่ะมาเบิ่งรายละเอียดเนื้องาน ความชัดเจนกันไกลๆครับเนื้องานความละเอียด ให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ตัดสินใจเองเลยครับผมตามภาพข้างหน้าเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะส่วน ปีกส่วนหาง นี่รูปทรงก็ตามภาพเลยครับผม นี่ฮะรายละเอียดทุกตัวก็ใกล้เคียงกันครับผมใกล้เคียงกันทุกตัว นี่ครับรายละเอียดที่ลูกค้าสั่งเข้ามาสี่ชุดก็ตามภาพที่เห็นนี่เลยนะครับผม ชมนกกวักแล้วเดี๋ยวมาชมรายละเอียดคืนแขวนแบบหมุนไดสี่สิบเอ็ดบวงครับนี่ครับ เนี่ย รายละเอียดเนื้องาน คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนไดครับผม เนี่ย เป็นสายหนาพีอีห่วงทองเหลืองครับผมเนี่ยรายละเอียดเนื้องาน ทางค่ายเซียนคืนรับประกันให้ครับผม ตามภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็ ชมรายละเอียดครับผมมักชอบกะ ทักเข้ามาครับผมเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผม นี่ครับ เป็นคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนได หรือว่าท่านที่สนใจชุดดักนกอีลุ่ม หรือว่าสั่งซื้อแยกชิ้นก็มีเปิดขายทุกอย่างครับผมสำหรับลูกค้าที่ขาดเหลืออุปกรณ์ชิ้นใดก็ ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ นี่ก็เป็น รายละเอียดก่อนจัดส่งกับผมในวันที่เก้าทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาสมารีวิวให้ได้ชมกับผมนี่ฮะ ลูกค้าที่สั่งเข้ามาผมสิจัดส่งมืออื่น รอบเสาร์วันที่สิบครับผม สินค้าก็สิถึงทันอยู่ประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับผมภายในสามมือ นี่ฮะก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ